เอา เอาไปทางสีน้ำเงินโลดเด้อครับจังบ่ได้ เอา3 นาทีต่อจากนี้ไปยาวโดนหลายเด้อเพิ่นตีมาหลายยกแล้ว ยังสิไปพ่อไปอีกอยู่ เอาเข้าไปลาเอาเข้าไป ลูกน้ำโขงกับลูกน้ำเปล่าพ่อกันมาเนี่ย เกิดแม่น้ำแกน นี่จะแม่นจับสลากคือกันครับบาด เอาบาทเนี่ย ไปเรียกใครฮักละเฮา ระวังน้ำแกงมาเด้อเฮา น้ำโค้งกับน้ำเปล่าพ่อกันบ้าน ผู้ใบอยู่ใส่น้อคณะใบน้องคู่คำเอ้ย มาเด้อบาดเนี่ย พี่นาสิบอกเพิ่นมันเพิ่มค่าส้มเชยให้อยุติหลายรอบปัน ไปแห่ออมบ้านได้4 บ้านแล้ว ผลที่ออก เอาบาทนี่เจ้าภาพติ่งเด้อล่ะเด้ออยู่นี่นะบาทนี่ อันนี้ถอดชีผ้าคุณเขารถเด้อครับแม่ น้องผู้คำ มาเด้อเฮาบาทนี่ใส่เอาน้ำมาให้ลูกน้องกินเด้อ เข้ามาเลยเด้อน้องผู้คำเลี้ยงหนากระดานเด้อ ยาคู่หัวหน้าผู้พามาน้องผู้คำยารุ่นคักหลาย ความดันสิเกิน ที่ได้ไป อันนั้นอีกเด้ เอาบาทเดี๋ยวให้ทีมนี่เพิ่นซ้ำแห้งจักนาทีหนึงเนี่ยเด้อเพิ่นตีเศร้าว่าหัน มือแตกแล้ว หาผู้เยี่ยมเอาน้ำมาให้ลูกน้องกิน ฮะ เพิ่นว่าบ้านไปแห่น้ำบ้านใหญ่กว่านี้เขาว่าเฮ้ยยังใครอยู่ให้เพิ่นแต่งกล่องจักหน่อยก่อน คันพร้อมแล้วแจ้งกันคณะกรรมการผู้ปล่อยกล่องเลยเด้อครับ เอาบาท ไผสนะคู่นี้1 2 3เด้อบาทนี้เด้อ ไผสนะคู่นี้เข้าไปใน1 2 3ให้เพิ่นหันใจจะเข้าก่อนแม่แล้วเฮานั่งเบิ่งเนาะก็เจ้าสาวอยู่ไวไวไวอยู่เศร้าไวเถอะบ่ว่า <laughs> ผู้นั่งเบิ่งบ่แม่นธรรมดาเด้มือกองเอ้ยรุ่นน้ำจนความดันขึ้นผู้เด้ สิบ่ให้น้องผู้ค้ำตีฟังก่อนยกหนึ่งว่าจังสิเกิงกับหมู่ไง อย่ากู้เบิกบายบายป่านเจ้าของได้ตีน้ำเขา หนองคูคำนี่ว่าเป็นบ่ายสองเทียละที โอ้ยเนี่ยจะเอามาแข่งน้ำมูตกว่าได้ตีจักเทียกับเขาหมอดหลอดซิ่งเลยเนาะ วันนี้คือหมานแต่ว่า โอ้ย ขี่รถมาบ่ายคักๆตัวเนี่ย เอาตั้งจิตตั้งใจลาบัน5 นาทีต่อจากนี้ไปอย่าหันใจเด้อผู้เบิ่งก็ได้ สนะคู่นี้1 2 3ไผตกรอบขูดกองถอดขี้ผ้าเอาขึ้นรถทาเอาเงินรางวัล ส้มเส้ยกุลพันธ์ เอาป่านลูกแม่เดียวกันมา เนี่ยบาทนี่ เอา บ่ายมาหลายเทียแล้วเอาเทียจักบาทแน่ว่าสั่นมันว่า เฝ้าเขาบานนี่เฝ้าเขา หนึ่ง สอง สาม อยู่ในกำมือของท่านแล้วบาด เอาบาด เอาบาด ให้เพิ่นตีโดนๆ แน่ เพิ่นอดมาโดนแล้วเจ้าเจ้า เนี่ย เอาบาด โอ้ย ไปเข้าห้องน้ำซะก่อนเด้อ จังสิประกาศ ไผเป็นไผล่ะวะ ตีหมดมือขึ้นอยู่กับธงเด้อบาดนี้เฮา โอ้ย อยากเอาไม้มัดใส่มือกรรมการดึงไว้คือบังบักตื้อนี่เด้ ผลที่ออก หลับตาไว้เด้อ ผู้ใดเป็นความดันนะ เอาบาดเนี่ย จักแม่นเพิ่นบ่ล่ะนี่ โอ้ย รอให้อีกเที่ยหนึ่งก็บ่มีว่าซั่นเด้อว่า เอา หัวหน้าคณะทั้งสามทีมมาเด้อ มาจับสลากบาดนี้